อย่ามองข้าม บ่เชื่อกะต้องเชื่อ ฟัง สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ กล้วย นี่กล้วย อันนี้ก็กล้วย นี่คือกล้วยน้ำว้าบ้านเฮานะครับ ถือว่าดีที่สุดแล้ว เรื่องกล้วย กล้วย อันนี้เขามีไว้กินเด้อ บ่แม่นมีไว้ให้แจก <laughs> นะครับ กะไว้กิน ไว้กิน <laughs> ปอกให้อีหล่ากินก่อนนะครับ <laughs> เอาอีหล่ากินดู แซ่บบ่
หวานแซ่บมากค่ะ
<laughs> เหลือเชื่อแต่จริงนะ เรื่องกล้วยกล้วย คุณรู้หรือไม่ กล้วยมีประโยชน์อะไรต่อร่างกายของเราบ้าง กล้วยสุกนี่มีดี อย่ามองข้าม บ่เชื่อกะต้องเชื่อ ฟัง ถ้าเครียด ถ้าซึมเศร้า ถ้านอนบ่หลับ ถ้ากรดไหลย้อน ให้กินนี่นะครับ กล้วยสุกนะครับ น้ำว้า รวมถึงแก้เมาค้างก็ได้ ลดกรดในกระเพาะอาหารได้ดีมาก <laughs> ก็เหมาะสำหรับคนที่ท้องผูกเป็นประจำ แบบบ่ค่อยอึนะพี่น้อง อันนี้ก็สิไปซอยระบาย ซอยขับ ซอยล้างลำไส้ใหญ่ <laughs> ที่ว่ามานั่นกะเว้าตามผลงานที่เขาวิจัยมาแล้วนะพี่น้อง บ่แม่นอีสานบ่เจ้าว่าเองนะ ถ้าเฮาเครียด เฮาซึมเศร้าจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็ลองกินกล้วยจักหน่วยสองหน่วยลองเบิ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็สิซอยให้เฮาคลายเครียด คลายความซึมเศร้าลงนะครับ อันนี้อีหลีนะครับ โรคกรดไหลย้อน เฮาก็กินกล้วย กล้วยนี่สิไปซอยลดกรดลดแก๊สที่มันตีขึ้นหน้าอก ตีขึ้นมาลำคอเฮานะพี่น้อง นี่ก็กล้วยก็ซอยได้นะครับ หรือถ้าเป็นคนนอนบ่หลับ มันกระวนกระวายยามมื้อคืน ยามสินอนน่ะนะพี่น้อง ก็กินจักลูกหนึ่งนะครับ ลูกเดียวพอนะครับ ก่อนนอนเลยนะครับ อันนี้ก็สิไปทำให้หนังท้องตึง หนังตาหย่อน <laughs> ก็คือว่านั่นแหละนะครับ อันนี้ก็ซอยให้นอนหลับได้นะครับ อันนี้อีหลีนะครับ ในโตกล้วยนี่มันมีกรดอะมิโนที่ไปทำให้ร่างกายเฮาสดชื่น แล้วก็คลายเครียด คลายความกังวลได้ แล้วก็เลยเฮ็ดให้หลับได้ง่ายนั่นนะ <laughs> ดีบ่ ดีบ่ เวลาที่เหมาะที่สุดสำหรับการกินกล้วยนะพี่น้อง ควรตื่นมานะ ตื่นยามเช้ามากินเลยหนึ่งลูกนะครับ ผู้ใดเป็นหลายๆโรคอหย่างต่างๆนี่ สิหายด้วยนี่แหละ ผลไม้หาง่ายบ้านเฮานี่แหละครับ กล้วยน้ำว้านี่แหละนะครับ ยามมื้อเช้านี่ดีมาก ดีที่สุดนะครับ บ่ว่าซึมเศร้า บ่ว่าเครียด บ่ว่าท้องผูก ก็สิละลายหายไปกับกล้วยยามมื้อเช้าที่เฮากินทุกวันเท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆ ถ้าเฮากินยามมื้อคืนก่อนนอนหนึ่งลูกนี่ บ่แม่นว่าเฉพาะเฮ็ดให้เฮานอนหลับสบายแล้วนะพี่น้อง มันสิทำให้รักษาสมดุลน้ำตาลในเลือด บ่ให้น้ำตาลในเลือดมันต่ำ ถ้าคนน้ำตาลในเลือดต่ำ ตื่นขึ้นมานี่มันสิเป็นวินๆ เป็น บ่สบายเนื้อสบายโตเป็นจั่งใดล่ะ แบบไข้ยามมื้อเช้านะ ชาวบ้านเฮาเอิ้น <laughs> เว้าง่ายๆ ก็คือ ถ้าเครียด ถ้าวิตกกังวล ถ้าหงอยเหงา ถ้าซึมเศร้า กะรีบเอานี่ยัดเข้าปากไปเลยนะครับ อันนี้คลายเครียด คลายได้อีหลีนะครับ หรือถ้าผู้ใดนอนบ่หลับกระวนกระวายยามมื้อคืนก็เอานี่จักหนึ่งลูกก่อนนอนเท่านั้นเอง ง่ายๆ นะครับ เนี่ย ประโยชน์มันเยอะอีหลีนะพี่น้อง กล้วยน้ำว้านะครับ เพียงแค่คนบ่รู้เท่านั้นเองนะครับ อีสานบ่เจ้าก็นำมาบอกนะครับ ถ้าผู้ใดเป็นตามที่ว่าหรือว่าบ่อยากเป็นก็ลองหามาทำมากินเบิ่งนะพี่น้อง เพราะว่ากล้วยนำบ้านเฮานี่เยอะแยะ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ